อ้าวได้เพราะ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังก็วันนี้จะขอ สรุปรายการร่วมบุญถวายชุดปฏิกรรมทางออนไลน์จาก จากทางบ้านกัน ใน วันพฤหัสที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ปฏิกรรมสังฆทานวันนี้ก็จะมี ปฏิกรรมสังฆทานชุด สองพัน จำนวนหกชุดด้วยกัน ปฏิกรรมชุดละ หนึ่งพัน ก็สองชุด ชุดห้าร้อยก็จะมีสี่ชุดปฏิกรรมชุดหนึ่งร้อยก็แปดสิบเจ็ดชุดด้วยกันก็เริ่มต้น ก็ถวายชุด สองพัน ก่อน
อ่า
จำนวนชุดด้วยกัน
ยกชุด ยกชุดสองพันมายกผ้ายกผ้ามา
เดี๋ยวเจ้าที่มาทำหน้าที่กันนะขออนุญาตตอนนี้กัน สาธุชุดที่หกนะชุดที่หนึ่งถึงชุดอ่ะ
อ้าวพอ
เอาเอาชุดเดียวถวายชุดเดียว
แก
เป็น ถวายชุดสุดท้ายเป็นชุดที่หก
นั่นแหละเออไป
อ่านั้นด้วย สาธุอ่าชุดที่หกสาธุ
อ่า
ต่อไปก็ชุดสองชุด
เอาผ้าผ้าชุดที่หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ชุดละหนึ่งพัน
มีจำนวนสองชุดด้วยกัน อาขอ เอาพามา
อ่าตั้ง
หน่อย อาจะ อายกนิดหนึ่งสาธุอาชุดที่สองสาธุอามีจำนวนสองชุดด้วยกันชุดละหนึ่งพันนะก็ต่อไป
ยก ชุดห้าร้อย
ชุดห้าร้อยจำนวนสี่ชุด
อ่ายก
สาธุอาชุดที่สี่สาธุชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สี่ ก็ต่อไปพันใหญ่กับแปดเนาะต่อไปพันเล็ก ชุดหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดชุดด้วยกัน สาธุอาชุดที่หนึ่งถึงชุดที่แปดสิบเจ็ดสาธุ อ่ะ ก็จะมา อ่ะเดี๋ยวมาถวาย
ถอยล็อกเก็ต
อ่ะล็อกเก็ต เป็นแถวเลย อ่ะ
ถวายนู่น
อ่ะถวายนี้ให้เห็น ให้หันหน้าตรงนู้น หันหน้าจะได้เห็น อ่า สาธุอ่าก็
เสร็จ เสร็จแล้ว
ก็โมทนาบุญกับคณะญาติโยมที่ร่วมบุญมาจากทางบ้านในการถวายสังฆทานกัน ทางออนไลน์กัน ก็ ขอโยมรับพรกันเนาะเดี๋ยวจะล่วงเลยเวลากันไป อ่ะ ยะถาวาริวหาปุราปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุตกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุจจปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระรังมีแต่ความสุขเนาะมีแต่ความปิติธรรมข้างหน้า การมาทำกันนิพพานังสุขังความอยู่ก็คล่องตัวไม่กระสนสุขภาพก็คอยแข็งแรงกัน สาธุสาธุสาธุจะเดินตอนก็เสร็จสิ้นเนาะการถวายสังฆทานในครั้งนี้กันโมทา กับคณะญาติโยมกันครั้งนี้ด้วยสาธุ